องมานั่งเล่นมานั่งเล่นอยู่ในเครือสหพัฒน์พี่น้อง ในเครือสหพัฒน์สวนหย่อมนะคะ พี่น้องบ่หย่อมนะคะ <laughs> สวนตรงนี้มันบ่ได้หย่อมเด้อค่ะ พี่น้องกับบรรยากาศนะคะพี่น้องค่ะ ออกมาทำธุระหนีคนป่วยกับบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ศาลพระพรหมเด้อพี่น้องเสียพระพรหมนะคะ ดอกไม้ก็สวยสวยนะจะขึ้นไปไหว้อัน อันพระพรหมเด้อพี่น้อง ที่ขึ้นไปถึงเพิ่นเพิ่นบ่ว่าซั่นว่า แต่ก่อนก็ตอนลูกน้อยๆเนาะพามานั่งเล่นนะจ๊ะกับบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศสวยๆเด้อพี่น้อง มานั่งเล่นนะคะบรรกับบรรยากาศงามๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ อยู่นี่ก็ธนาคารนะคะ อยู่นี่ก็ตลาดสดเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่าโอ้ยมาเที่ยวนะคะพี่น้องออกก็มาชมบรรยากาศเด้อค่ะพี่น้อง มาเบิ่งป่านะคะพี่น้องป่าก็ บ่นั่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ป่านะจ๊ะว่าซั่นว่า กับชมบรรยากาศนะคะพี่น้องเสียงรถนะคะพี่น้องรถหลายหลายเด้อในเครือนะคะ ในเครือแห้งรถแห้งหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อกับบรรยากาศนะคะ ศาลพระพรหมเด้อค่ะพี่น้อง เสียพระพรหมในเครือสหพัฒน์บ่อนนี่จ้ะบ่อนโรงงานเด้อพี่น้องเด้อนี่ โรงงานหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อกับบรรยากาศเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มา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 ชมบรรยากาศเด้อพี่น้อง ชมบรรยากาศนะพี่น้องค่ะ ชมบรรยากาศนะคะพี่น้อง บรรยากาศเด้อค่ะพี่น้องค่ะเออ นั่นน่ะสิสิส้มไปไสแล้วโอ้ยว่าซั่นว่าอันงกงกงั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 กงึกงึกว่าซั่นว่า ขอบคุณนะคะพี่น้องคนงามเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้คนงามออกมาถ่ายฮ้อนเด้อพี่น้องโอ้ยหนีมาเลยพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะบรรยากาศเด้อพี่น้อง กับบรรยากาศแห้งๆเด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นว่า บรรยากาศสวยเด้อพี่น้องเด้อ อากาศร้อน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 นะคะพี่น้อง บรรยากาศร้อนแรงนะคะพี่น้องคะ กับบรรยากาศนะคะพี่น้อง มามามาชมวิวบรรยากาศนะคะพี่น้อง ขึ้นไลฟ์สดส่งงานจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศร้อนเหงื่อเบิ่งเหงื่อ เบิ่งเหงื่อออกเป็นเม็ดเป็นเม็ดพี่น้อง ลมพัด น้ำต้องมีให้ตลอดเด้พี่น้องน้ำต้องมีตลอดเด้อ น้ำต้องมีตลอดจ้ะ แล้วก็บรรยากาศเด้อพี่น้องเสียงนกบินกาบินนะจ๊ะ ก็มดบรรยากาศบิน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 นะจ๊ะพี่น้อง บรรยากาศ ป่า ป่าบ่ใครหลายเนาะ น้ำมันดำแห้งนะ บรรยากาศนะคะ วันลมมาพักผ่อนนะคะ บรรยากาศนะคะพี่น้องบรรยากาศบรรยากาศนะคะพี่น้องค่ะ สวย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 บรรยากาศชมวิวเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศนะพี่น้อง ออกมาวู้อยู่ว่าซั่นว่า บรรยากาศในศาลพระพรหมเด้อพี่น้องเด้อศาลพระพรหมศรีราชาเด้อจ้ะอันนี้เครือสหพัฒน์เด้อพี่น้อง ในเครือสหพัฒน์นะจ๊ะ กับบรรยากาศวิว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 เด้อพี่น้อง กับบรรยากาศวิวนะจ๊ะบรรยากาศนะเกินไว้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 นะพี่น้องจ้ะ แต่ช่วงนี้นกก็หลายนะคะ ปลาปลาบ่ค่อยมีเด้อค่ะพี่น้อง อันทุนตัวยังน้อเนาะ ลอยน้ำอองลองอองลองอยู่พุ่น ตัวยังไง ตัวนาคบ่พี่น้อง แม่นตัวนาคบ่ค่ะไปสิพี่น้อง เล่นน้ำอยู่พุ่นจ้ะ จะแม่นตัวนาคแล้วก็บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อว่าซั่น บรรยากาศนะคะพี่น้อง บรรยากาศ ฮ้อนแห้งแห้งแห้งนะคะพี่น้องค่ะโอ้ยมื้อนี้สิ ฮ้อนแห้ง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อว่าซั่นว่า ออกมาแบบว่าจ้ะพี่น้อง บ่ได้ไปหาไผดอกพี่น้องเอ้ย หนีมื้อนี้หนีออกมาว่าซั่น หนีเขาออกมาข้างนอก มาทำธุระ จักหน่อยนะคะพี่น้องคะกับบรรยากาศนะคะ กับบรรยากาศโอ้โหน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 ว่าซั่น บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยค่อยเห็นตัวอันนั้นไหมพี่น้อง อันตัวอัน อันตัวนาคไหม เพิ่นลงขึ้นมาเล่นน้ำลอยองลององลองอยู่ข้างปุ่นนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสระปลาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นคลองปลานะพี่น้องนะอืม จ้ะเป็นคลองปลาเด้อ โอ้พี่น้องตัวยังนั้นว่าซั่น โอ้พี่น้องตัวยังพุ่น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 เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อซุ่ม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 ตัวยังนะโอ้ ตัวยังพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่งเอาพี่น้องตัวอันยังพุ่นตัวไอ้เข้บ่พี่น้องไอ้เข้นะพี่น้องโอ้ยหนีหนีเสียปราบจระเข้นะหนีเฉยมาเจอพี่อะไรจ้าพี่น้องเว้นพุ่นพุ่นพุ่นโอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตัวยังนั่นน่ะ ฮะพี่น้องตัวยัง เบิ่งแม่พี่น้องพุ่นน่ะ บ่แม่นเต่าเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นตัวยังพุ่น ลอยองลงองลงองลงพุ่นน่ะพี่น้อง เบิ่งเอาพุ่นน่ะพี่น้องตัวยังพุ่นน่ะ โอ้พี่น้องพี่น้อง ตัวยังน่ะ โอ้พี่น้องพุ่นตัวยังพุ่นลอยองลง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 พุ่นอ่ะมุดน้ำไปแล้ว โอ้ยังบ่บ่บ่มุดพุ่นพุ่นหัวพี่น้องมาเบิ่งแม่ว่าซั่นว่า โอ้ตัวยังพี่น้องเอ้ย มาอีกบ่ เฮ้ยมาจากไหนพี่น้องเอ้ยว่าซั่น โอ้ หมดน้ำนะพี่น้องปลานะจ๊ะพี่น้องเอ้ย อืม ปลาพี่น้องเอ้ยพุ่น โอ้ปลาเด้อพี่น้อง เบิ่ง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 เอาโลดเด้อพี่น้องเด้อแบบ โอ้ เบิ่งเอาเพิ่นซั่นน่ะ เพิ่นปลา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 บ้วนปลาบ้วน พูนพูนพูนลอยไปพูนแล้วพี่น้องลอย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 พูนแล้วเบิ่ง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  โอ้หนีเสือปราบจระเข้เออหนีจระเข้มาเจอปลาตัวใหญ่นะคะพี่น้องเห็นบ่มันบวชนะคะพี่น้องบวชบวชบุ้ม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 พี่น้อง โอ้ว่าซั่นว่า ปัดโธ่ว่าซั่นว่าโอ้ตัวใหญ่คักว่าซั่นว่าปัดกันไอ้เข้น้อยนะโอ้ยตายพี่น้องพุ่นปลานะ พี่น้องพุ่นนะ ปลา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 พี่น้องโอ้ย เฮ้ว่าซั่น how are you I'm fine ว่าซั่นว่าโอ้ มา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 ว่าซั่นว่าโอ้มาเด้อมาเด้อมาเด้อว่าซั่นว่า ฝากกดไลค์กดแชร์ว่าซั่นว่า subscribe ให้อยู่ปีดว่าซั่นว่าโอ้ยพี่น้องเพิ่น โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามานะจ๊ะไปทางไหนแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้เจอจระเข้นะครับจระเข้ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเห็นไหมปลาบัวนะจ๊ะปลาบัวนะจ๊ะ โอ้ ยังบ่ได้กลับเหรอคะว่าซั่นยังค่ะกลับเมื่อวันที่สองนะคะกลับเมื่อที่สองกันยาค่ะ เอ้ยพี่น้องพุ่นพุ่น บ่แม่นกลับมาอีกแล้วบ่พุ่นเฮ็ดหัวโพโลอยู่พุ่นพี่น้องโอ้ ตัวอัน อันนั้นแม่จระเข้น้อยว่าซั่นหนีหนีเอ่อหนีเสือเจอจระเข้ อ่า หนีเสือเจอจระเอ่ออ่าหนีเสือเจออะไรก็เขาเอิ้นว่าโอ้ยก็เอิ้นข้อยก็ลืมแล้วเนาะ หนีเสือปราบจระเข้เจอจระเข้แล้วมาตัวเดอตัวเจอตัวอะไรว่าซั่นว่าพุ่นพุ่นเฮ็ดหัวพกงกพกงกอยู่พุ่นน่ะนะ อ่า I love you thank you very much พุ่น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 พี่น้องโอ้โอ้ลงลงลงแล้วลงแล้วลงแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ มาแล้วมาอยู่อีกยาวนานว่าซั่นพี่มนทเอ่อเทียนอยู่เฝ้าน้องค่ะหนีเขาออกมาโอ้ยพี่น้องเต่าเต่าเต่าเออ โอ้เต่าเต่าว่าซั่นว่าเห็นบ่นี่เต่าเต่าว่าซั่นว่ามาแล้วไปไสแล้วน้อโผล่หัวไปไสเจอเต่าบ่มีของกินมาให้เพิ่นจ้ะ ตรงที่เขาขายของมันบ่ได้เปิดนะคะว่าซั่นว่า โอ้ย นู่นนู่นพี่มนเทียน ตัวคล้ายๆจระเข้นะคะนู่นนู่นอยู่นุ่ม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 อยู่ตรงโน้นค่ะ อืมตรงโน้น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 ตัวบักใหญ่ว่าซั่น ว่าซั่นนะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาหัวอาหารมาด้วยขนมปัง นะจ๊ะที่จริงเขาต้องเปลี่ยนน้ำแต่ก่อนก็เปลี่ยนน้ำแต่ก่อนปลาเยอะเยอะนะคะ เยอะมากเลย ก็หากินอยู่ตรงโน้นน่ะ อุดมสมบูรณ์จังครับว่าซั่นขอบคุณค่ะ โอ้ นี่มันอยู่ใน อันนี้มันอยู่สวนสาธารณะในเครือสหพัฒน์เดือน ในเครือสหพัฒน์พอดีมาทำธุระ ออกมานั่งเล่นบรรยากาศนะ ชมบรรยากาศเปลี่ยนไปเยอะไปเยอะนะ จากสมัยก่อนกับเดี๋ยวสมัยนี้นะคะ เปลี่ยนไปเยอะมาก โอ้ทางนี้จะขึ้นไปหา แม่ที่ ยโส อยู่ จ้าป่วยหนักเหมือนกันใช่ไหม เออพี่มนเทียน ตั้งแต่หนูมานะหนูก็ไม่ได้นะเพราะว่าน้อง เออ นางก็ มัน อาการก็ดีขึ้นนะพี่หน้าใส กินข้าว แค่ค่านางก็มีความสุขนะความสุขมีความสุข ที่อยู่กับเรานางก็มีความสุขนะ มีความสุข แต่เขานำมาตากแดดไม่ได้อยากออกมากับเราอยู่แต่นางอะตากเจอแสงแดด เขาไม่ให้เจอแสงหมอคุณหมอไม่ให้เจอแสงแดด ก็นอนไปไม่ได้ไม่ได้ไปไหนหรอกคุณสามีก็โทรมาว่า มาเที่ยวนะไม่ได้ไปไหนเหรอบอกไม่ได้ไปไหนอยู่บ้าน นอนอยู่บ้านกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินอยู่บ้านนี่แหละ ก็นึกว่าเมียจะไปเที่ยวตะลุงทะเลมั่ง อย่างนี้นะ ก็นึกว่าเมียจะไม่ได้ไปเที่ยวตะลุงทะเลแล้วก็ไม่ได้นะ แม่ไม่ได้ ให้คีโมใช่ไหม เพราะว่านางต้องให้คีโมมัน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  มันตัดลำไส้แล้วใช่ไหมทีนี้มันก็ ปอดปอดปอดมีสีดำ ปอดมีสีดำ ไปอยู่กันสองคนเมื่อวานก็ ให้ วันที่หกนี่วันนี้วันที่สี่ใช่ไหมสี่ ที่หกนี่นางก็ไปให้คีโมอีก หนูว่าหนูก็จะเข้ากรุงเทพหนูก็จะไปทำไปซ้ำคิ้วอีกทีหนึ่ง ไปไปเย็นเช้าหนูกลับหนูสักเสร็จหนูกลับ มะเร็งลำไส้ทำใจแล้วค่ะว่าสันว่า ใช่ไหม แต่นางก็กินได้ แต่ตอนนั้นตอนนั้นผมนางร่วงหมดนะตอนนี้ผมนางก็เริ่มโป่งเป็นสีดำแล้ว น้องที่ทำงานก็เพิ่งเสียไปเหมือนกันเพิ่ง เพิ่งเผาศพไปเมื่อวันอาทิตย์นี่มั้ง ที่วัดสุกเชอเนี่ยใกล้ๆเนี่ยทำงานบริษัทนางนั่นก็นางก็เป็นคีโมเอ่อ คีโมเอ่อ คีโมเอ่อเต้านมนางก็เพิ่งเสียไปนางก็เพิ่งสี่สิบ สี่สิบสามปีเอ่อห้าสิบสามปี ห้าสิบสองปีเนาะห้าสิบสองปีนางก็เป็นมาเจ็ดเจ็ดแปดปีละ มะเร็งเต้านม ทางยโสให้ขึ้นไปแล้วไวๆว่าซั่นว่า แต่นางมา นาง ตอนที่น้องโทรไปตอนนั้นนางก็บอกว่านางกินข้าวไม่ได้ แต่กลับมานะ ตั้งแต่เรามาหน้าตาใส หัวเราะมีความสุข นางผมกับขึ้นป่งเป็นดำๆเนี่ย เมื่อวานนี้นางก็อยากย้อมผมบอกไม่อยากให้นางใกล้พวกสารเคมีเยอะ นางก็อยากจะทำให้ ว่าจะไปวันแม่ทีนี้แหละค่ะ ว่าซั่นใช่ไหม เออเนาะพี่ เราก็ต้องทำ อยากทำใจพี่ เออ ว่างๆ ไปเรื่อยๆเนาะ จะมานั่งเล่นมาหาถ่ายคลิปสักหน่อยนะ ถ่ายคลิปบรรยากาศ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ เออ พี่ตัวเงินตัวทองไปไหนแล้วล่ะ ตัวเบลอเลยอะ ลอยโอยโรยโอยโรยโอยโรยอยู่แถวเนี้ย แต่ก่อนปลาเยอะเยอะนะ ปลาเยอะมากเลย ปลาเยอะมาก อย่างนี้แล้วพี่ กับบรรยากาศเนาะ ดีแล้วออกมาข้างนอกบ้างฮะ นางก็โทรตามแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะคุณหมอ โทษที่เดิมพี่คุณหมอไว้บ่ได้ไปหา เข้าไปอยู่แต่บ่ได้หากะฟ้าวกลับ บ่ได้ไปไสดอกค่ะคุณหมอ อยู่แต่บ้านนั่นแหละค่ะ อยู่กับน้อง นี่ก็ออกมาทำธุระธนาคาร ก็บ่ได้ไปไส อยู่แต่บ้าน แฟนก็โทรมาบ่ออกไปเที่ยวทะเลเด้อติ ว่าซั่น เอ้ย สิไปไสน้องก็ตากแดดบ่ได้ค่ะ นางก็ตากแดดบ่ได้ เจอแสงแดดบ่ได้ แต่กินข้าวได้อยู่ค่ะ ยิ้มหน้าตาสดใส ได้ย่างสองหัวเราะ อ่า ผู้หนึ่งก็เบิ่งโทรศัพท์ ผู้ ผู้หนึ่งก็นอนค่ะ เวลาข้อยมันเวลา เวลานอนนะตอนนี้ ขนาดมากี้ก็ยังปรับตัวบ่ได้ค่ะคุณหมอ โอ๊ย เจอท้องเสียไปสองอาทิตย์แทบตายเลย กินแต่ข้าวต้ม อาหารอ่อนๆ ย้าย ลองมาตี้ งดอดทุเรียนไปเกือบสองอาทิตย์ กินได้มื้อวานนี่ไว้ เขาก็ซื้อมาให้อีก เฝ้าคน คนเฝ้าจะแย่ใช่ไหม มันก็ไม่ได้แย่นะ แล้วก็นั่งเล่น แล้วก็ดูโทรศัพท์กันไป แล้วก็หยอกกันคุกคิกคุกคิกคุกคิก เดี๋ยวเขาก็พอเรานอนเขาก็เดินมาบีบแข้งบีบขาให้เราละ แล้วก็หาแหย่หาเพื่อนคุย แต่หน้าสดใส ผมรู้สึกว่าจะดำขึ้นเยอะนะ ผมขึ้นเยอะ ก็เอ่อวันนั้นวันที่ไหนวันที่สิบหกใช่ไหมพี่เอ่อ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนางออกนางไปให้คีโมวันที่สิบหกใช่ไหม สิบเจ็ดสิบแปดนางกลับบ้านมา ก็นึกว่านางกินข้าวไม่ได้นะพี่ทุกครั้งนางจะกินข้าวไม่ได้เลยนะ จะกินข้าวไม่ได้เลย พอดี ก็ ไปแกงต้มไก่เนาะต้มไก่ ต้มไก่ให้นาง ไปต้มไก่ แล้วก็ อะไรอีกอย่างหนึ่งแล้วก็แกงหน่อไม้ใส่ยอดหวาย นางก็กินข้าวกินข้าวได้ แต่แต่ปากนางมันจืดใช่ไหมเพราะนางออกมาจืดแต่กินข้าวได้กินข้าวได้ปกติ กินข้าวได้ เขาบอกโอ้ยเขาอ้วนตอนนี้เขาก็บอกเขาจะคุควบคุมน้ำหนักว่าซ่าน มันก็อยู่บ้านอยู่บ้านนะ นอนเล่นดูนอนดูโทรศัพท์ ว่าจะพาออกไปนั่งไอ้ทะเลสักหน่อยอากาศร้อนนางก็สู้แสงก็ไม่ได้เนาะ อืม อ๋อหมายถึง แม่แฟน น่ะติดเตียงอยู่แล้วคนเฝ้าก็แย่ โอ้แม่แฟนเป็นมาสามปีแล้วใช่ไหม เฮ้ยคนแก่พี่คนแก่เนาะ น้องหนูก็ไม่ครบปีแล้วครบปีแล้วเนี่ย ครบปีแล้วล่ะ แต่ก็กินข้าวได้อาการนางก็ดีอยู่นะดีนางหน้าตาสดใส อยากออกมานะ อยากออกมาตามเรา อยากพาเราออกไปเราไปเที่ยว แต่ก่อนนางดีๆนะพาตะล่อนตะล่อนนะ ถ้าหลานเขามาด้วยนะไม่ต้องถาม เดี๋ยวก็ไปละ เหมาไอ้ไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรไอ้ไอ้รถโบ๊ทรถโบ๊ทรถเบิร์ดเหรอแท็กซี่น่ะเขาก็จะพาหลานเขาตะล่อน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 นะ เขาก็อยู่บ้าน ยังสาวอยู่ ก็เพิ่งสี่สิบเก้าปีเอง พี่มนเทียนสี่สิบเก้าปี ไปไหนก็ไม่ได้แล้วก็ต้องใช้ประหยัดเงินนะพี่ เพราะค่าคีโมมั่ง ค่าหมอค่าโรงพยาบาลมั่งนะพี่ ไปหาเงินมาก็เหมือนมารักษาตัวเองนั่นแหละ ไปสามปี อืม เอ้ยหมดอะไรมันจะมากัดหนีฉันหนีออกจากบ้านยังมากัดฉันอีกโอ้ยมดแดงไฟก็เยอะเยอะ กัดหนูจน เอา มากัดอีกแล้ว แต่บรรยากาศนะ มานั่งเล่น ถ่ายวิวถ่ายวิวสวยๆบรรยากาศนี่อันนี้ก็ศาสตร์ศาลพระพรหมแถวเนี้ยแถวเนี้ยมีแต่โรงงานทั้งนั้นนะ เนี่ย บริษัทบริษัทเก่าหนูก็ซื้อบริษัทแพน ของไอ ซัมซุงเข้ามาซัมซุงที่ทำทีวีน่ะเข้ามากินเส้นมาตั้งเยอะแล้วเนี่ย เจริญเยอะพี่แต่ก่อนสมัยสมัยที่หนูมาอยู่ใหม่ๆย้ายมาอยู่ใหม่ๆนะ แถวเนี้ยเป็นป่าเป็นดงงั้นเลยนะพี่เป็นป่าเป็นดง แถวอ่าวอุดมอะแต่ก่อนไม่มีตึกนะพี่ไม่มีคอนโดนะเดี๋ยวนี้มีคอนโดหมดแล้ว จนถึงอ่ะนู่นอ่ะ นาเกลือไปนู่น สมัยก่อนๆไม่ค่อยนั่นหรอกโอ้แต่เดี๋ยวนี้รถติดมาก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 เลยอ่ะ รถติดมาก อ๋อ กับบรรยากาศนะ ขึ้นบรรยากาศนะอากาศเนอะร้อน แฟนก็โทรมาเออนึกว่าไปเที่ยวว่าสันวะ ไปเที่ยวไม่ไปไหนว่าสันไปมาอยู่แต่บ้านว่าสันวะ ก็โทรมา นี่ยังเพิ่งใส่ยังไม่ตื่นมั้ง ยังไม่ตื่นหรอก เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณสักตีห้า ตีสี่ตีครึ่ง ตีสี่ตีห้าครึ่งนี่แหละ แล้วจะโทรมา บรรยากาศ โอ้ยไม่มีอาหารให้กินหรอกค่ะ ไม่มีอาหารมาสันนะ ว่าสันว่าเอ้ย บรรยากาศเงียบๆนะ ดูแสงนกไปนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณหมอ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาเด้อค่ะ อยู่สาวมากก็ตื่น มื้อเช้าก็ตื่น นางก็ตื่นมาหุงข้าว พอได้เวลาก็ไปปลุกพี่สาวกินข้าวอะ เปลี่ยนกันตื่นเช้า เปลี่ยนกันตื่นนั่น อยู่สองคนน้องแนงน้องแนง น้องสาวก็ไม่ค่อยได้แว้นหรอกพี่ เพราะค่ำมาก็ไม่ได้เล่นโทรศัพท์แล้ว เพราะว่าน้องต้องเข้ากะ คนหนึ่งก็เข้ากะเช้า คนหนึ่งก็เข้ากะดึก น้องเขยวันนี้ก็เข้าหกโมงเลิกหกโมงเช้า น้องสาวก็เข้าเช้า ออกทุ่มหนึ่งขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาอยู่ด้วยกันเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะพี่น้องคะ อันบ่เอาหลายดอกยี่สิบห้านาทีพอนะคะ เออถ้าลมบนมากข่อยก็สิอยู่ เจ้าก็สิเล่นอยู่เนี่ยว่าซั่นว่า มันก็สิแล่นแล่นเล่นนะจ๊ะพี่น้อง ฮ้อนนั่งนะจ๊ะ โอ้นั่งไปกับบรรยากาศเนาะ นกก็หลายหลายเด้อ บรรยากาศ ศาลพระพรหมเฮาฮะ ขึ้นไปดอกบรรยากาศ โอ้ย เดี๋ยวสิไปเขาสิโทรตามเอาอีกแล้วว่าซั่นวะ ไปใดก็บ่ได้เด้ นั่งก็สิโทรหาเด้ค่ะ จักซื้อหยังไปเฮ็ดกับข้าวน้ออยากกินยำวุ้นเส้นเดี๋ยวไปย่างเบิ่งตลาดจักหน่อยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปสิย่างเบิ่งตลาด อยากเนาะซื้อยา ฝากซื้อยาไปให้น้องจันด้วย กับบรรยากาศเด้อพี่น้องคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เด้อค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะ ออกมาส่งของให้แม่น้องแฝด อ่ะพี่น้องคะ ขอบคุณขอบพระคุณค่ะจะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วล่ะ ฮ้อนสิเข้าบ้านไปอาบน้ำแล้ว ฮ้อนหลายนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะบ๊ายบายเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบาย บรรยากาศค่ะ บรรยากาศไป ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณอันพี่อันมนเทียนนะคะขอบคุณคุณหมอขอบคุณอัน